ดูครับไม่อยากจะขึ้นครับ ไม่อยากจะขึ้นแล้วครับ
แค่นี้นะโอ๊ย
ดู
ครับ
เอาปิดปิดปิดเอาปิด โอ้มันดึงเลยเลยมันปิดเอาเลย
จะห่างกันก็ร้อง โอ้อำลาครั้งสุดท้าย ดูครับ
กันบ่ให้มีโชคไปเป็นบ่ ดึงไว้เลย บ่ให้ไป
เอาพอไป
เอามีโชคกลับบ้านนะ หวงหวง
จะเอาขึ้นรถได้บ่นี่ <laughs>
เจ๊คิดอย่างนั้นนะคิดได้คิดทันใช่ไหม
เออ โอ้ยฉีดให้พี่เจฉีดให้ก็ได้หรอก
มันบ่ไปหนีจากกระโชกดอกนา
โอ
ไม่ได้โตล่ะคันเขาเอาไปต้องจะเอาขึ้นรถบอมมันสิย่างไปป่าน้ำเขาแล้วค่อยเบิ่งรถไปเนี่ย
้ย ถ้าเอาออกจากกันจะเป็นยังไงนี่จะไม่คิดถึงกันแย่แล้วนี่
จานยังก่อนทำพอดีเถอะ
มากันมา มา เฮ้ยเดินมา เอาได้เอาโอนมา โอนมา โอนมาเอา โอนมา เอา มา ดีไงครับ เดี๋ยวมากินน้ำ นี่มา กัดมาหมุนมา เอา มากันนะ มาเลยมา มาพี่มา
กินน้ำก่อน ค่อยไป
เอา
น้ำบ่กินดอก ถ้าโชคบ่อยู่น้ำ ห่วงเขาแห้ง
อย่าให้กินน้ำเด้ออย่าเฝ้ากินน้ำ
หัวหน้าเตรียมคู่เตรียมยังมาเลยหัวหน้า
เอานาราจานพูดนารา
คู่หน่อยกับพ่อเอาคู่หน่อยกับพ่อคู่แม่นักเด้อสิบอก
สีขาวนะแม่
ก่อนกลับบ้านครับ เออยืนอยู่หันแล้วมันเย็นดี <laughs> เบิง โชคขยับนิดนึงจะไปละ
นี่นั่นจีห่วงแน่น่ะนี่นั่นจีห่วงแน่น่ะ
ห่วงไงต่ำเขาได้ คันห้นแล้วก็ปล่อยไว้หันละสายยาง อย่างมันไปต่ำตัวหน่อย
อย่ามันเห็ดตัวน้อยนาย เจ๊ระวังมันขันมันห่วงเลย
เอาละลิง
โหล ไปรู้คนไหนว่าเช้าสร้างขึ้นรถ
ดูหึงหวงครับความหึงหวงของสาวขันเงินครับ
บ้านปุ๋ยถุงนึงแล้วก็ไปบ้านปุ๋ยหยา ตอนไหนบ้านตอนไหน
ดูครับ ตอนนี้
นี่อันถุงเดียว
ซีดอนำโชคก็จะส่งสาวขันเงินกลับบ้านนะครับ ดูครับอาการเขา จะรัก มีโชคมาก ดูครับไม่อยากจะขึ้นครับ ไม่อยากจะขึ้นแล้วครับ ดู นี่ผู้บ่าวมาส่งทางนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า เอาบอลมาตัว ปล่อยไปเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ได้กลัวอะไรฉันกลัวลงมาหามีโชค
ไปเข้าป่าด้วยกันปอ
ไปเลยอุ้ยลิง มันตกใจนะลิง นี่โชคตกใจครับ โชคหมานมีโชคเขาก็จะเข้าไป อยู่ในป่าแล้วนะครับ รอสาวๆตัวใหม่นะครับ รอเชือกใหม่มาอีกนะครับจ่อคิวไว้แล้ว ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ ครับตอนนี้ มาถึงซุ้มสะพานแล้วนะครับ ตากเร็วตาก ตาก ดูครับ ความห่วงหาอาวรณ์ ตากเร็ว บนสูงบน ห่วงมีโชคนะครับ คิดถึงผู้บ่าวมีโชคนะครับ ตากเร็วตาก บนสูงบน ไม่ยอมครับ ไม่เล่นน้ำไม่เล่นอะไรครับ มา มา มาพี่มาพี่พี่ มาพี่ เดี๋ยวเข้าหลักก่อนนะครับ ดูครับ ความห่วงหาอาวรณ์ กับผู้บ่าวมีโชคนะครับ กลับมาถึงซุ้มสะพานพอดีนะครับ โอ้โหร้องมา ตามทาง ตลอดเลยนะครับ ร้องหามีโชคติดมีโชคมาก นี่ครับ ขึ้นรถมาก็ร้องตามทางมาเรื่อยๆนะครับ สาวขันเงิน คิดถึงผู้บ่าวมีโชคมากเลย ขันเงินนี่ ต้องทำตัวให้ชินนะครับ ต้องทำตัวให้ชินครับผม เขาจะได้ วันหลายเอาลงจากรถมาก็ร้องอย่างเดียวครับตอนนี้ยัง รอควานลิงครับไปตัดอาหารมาให้อยู่ครับตัดหญ้ามาให้อยู่นะครับ โอ้ นี่ครับ ด้วยความรักและห่วงใยนะครับ กับสีดอมีโชค ติดแฟนหนุ่มซะแล้วนะครับ ไม่เห็นแฟนหนุ่มก็คิดถึงแฟนหนุ่มเขานะครับ ทำไงได้ลูกเอ้ย ไม่ต้องคิดถึงเขาหรอก เดี๋ยวก็ชินแล้วนะครับ โอ้โห ดูครับลูกสาวของคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ คิดถึงผู้บ่าวใหญ่เลยนะครับ เพิ่งเอาออกมาไม่กี่ชั่วโมงครับ เพิ่งเอาออกจากตะกลางมานะครับ ดู สาวๆของเรานี่ คิดถึงผู้บ่าวเลย อาหารบนรถก็ไม่กินนะครับ ร้องอย่างเดียวครับ วันนี้จะเป็นอันกินอันนอนไหมล่ะครับวันนี้ โอ้โห คุณรัสตรีหน่อยสิจ้า เป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นกุลสตรีหน่อยสิจ้า เก็บทรงหน่อยสิจ้าขันเงิน เก็บอาการหน่อยครับ อยู่ในใจเสมอเนี่ย ทำได้นะ <laughs> ไม่ต้องแสดงอาการก็ได้นะครับ คิดถึงมีโชคมากนะครับ สาวขันเงิน ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ไปดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ควานหลายกับสาวขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม